สวัสดีครับมื้อนี้มาหน้าครับ มามาเล่นขี้ตมครับกับเป็นน้องสาปลามันขอนนะครับ แต่ว่าขี้ตมมันเลิกซะเหลือเกินเบิ่ง <laughs> จนบ่กล้าลงน้ำเลยนะ <laughs> ขี้ตมเลิกขนาดนี้บ่ฮู้ว่าสิเอาได้หรือบ่นะครับปลาส่วนมากปลาก็สิมีปลาน้อยนั่นล่ะที่เห็นบ๊อบแบ๊บบ๊อบแบ๊บอยู่นี่ก็ได้ปลาเข็งน้อยมาแล้วตัวหนึงนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งพอได้ห้องท้องแล้วล่ะปลาเข็งน้อย เห็นบ่นี่นี่นี่โอ้ยน้อยหลายจนสิเห็นบ่นอในกล่องนี่ล่ะปลาเข็งน้อยตัวหนึงพอได้ห้องท้องพอได้ดีใจแล้วที่เห็นก็มีปลาดุกนะครับตัวซ้ำอยู่โป้นี่ล่ะที่แล่นลึดลัดลึดลัดอยู่นั่นนะครับแต่ว่าสิเอามันได้บ่นะครับเพราะว่ามันขี้ตมเลิกขี้ตมหลายหม่นขี้ตมเหลือเกินเบิ่งเพิ่นพยายามสิปั้นคู่เพื่อสิสาน้ำนะ <laughs> ปั้นมานี่ชั่วโมงหนึงแล้วยังมันเป็นคู่อยู่นะเอาขอนมาวางรัดนี่คือกลัวนะนั่นขอนก็มีปั้นมานี่โดนเติบยังมันเป็นคู่อยู่สิสาน้ำแนวใดนะครับสาน้ำก็มีแต่ขี้ตมจังซี่แล้วมันสิเห็นมาได้บ่เก็บบักหอยนำเนาะเอาไปเลี้ยงบักหอยพ่อมีอยู่แม่นบ่ฮะ
บ่เห็นเลย
นั่นดิตัวหนึ่งนั่นนั่นนั่นอยู่วางใบบัวนั่น
หอยเน่ามา
หอยเน่าบ่เอาหยังมา
ปุ
ห่วย
สิซ้ายเบิ่ง
เอาสิสาธิตวิธีการสาปลาครับสัน <laughs> สาปลาในขี้ตมเอ้า
บอกกัน
บ่ลงน้ำเด้อสิถ่าเก็บอยู่ข้างโคก
เอาถ่ายเก็บเนี่ยเลย
ฮะ
ถ่ายเก็บในโคกนะ
ถ่าเก็บมันโคกก็โยนกันมาตัว สิลงแนวใดขี้ตมเนี่ยปานนี้ลงไปก็ซ้ำไปเล่นขี้ตมนำกันซื่อๆคันปลามันหลายบุบบับบุบบับไปตะเก็บก็ไปตะลงอยู่เด้นี่เห็นปลาแล้วบ่เป็นตะลงบ่โล
ปลาก็ยืนจมได้ล่ะ
ปลาที่อยู่ในตมแล้วเอามันบ่ได้
เคยขาดที่ไหน
อืมหอดมันยามก็จะขอนตายอยู่ในนี่ติสาธิตให้เบิ่งอะวิธีการสาปลาในขี้ตมหนองอื่นสิเป็นแนวนี้บ่นอก็มีอยู่นะปลานั่นบ่แป๊บบ่แป๊บอยู่นะครับในกล่องเห็นบ่นอแต่ว่าโดยสายตาเห็นอยู่นะครับปลาดุกน้อยซ้ำตัวนี้อันซ้ำโปมือนี่แหละซ้ำโปมือซ้ำโปตีนนะที่เห็นอยู่ก็หลายตัวอยู่พอได้อูอยู่นะครับแต่ว่ามันก็สิเอาได้ซ้ำเอาได้นี่ล่ะเพราะว่าขี้ตมมันหลายแห้งขี้ตมเลิกพร้อมเบิ่งอะมันก็สิมนตมนะครับเอาเริ่มมาให้เห็นแล้ว
ปั่นคู่
นี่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 โอ้ยไต่มาหาลงบวกนี่จ้อมลงบวกนี่ซ้ำบ่กล้าคุบฝีมือบ่พอบ่เคยจับปลายานมันถึกยังปลาดุกมาเพราะว่ามาได้เป็นหมู่ก็มานั่งให้กำลังใจซื่อโอ้หลายอยู่ครับหลายอยู่
ฝนกำลังตกลงมาพ่อลูก
แต่ว่าสิเอาได้ซ้ำใดนะครับ
ฝนตกลงมาพ่อได้ให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ให้เนี่ย อืม
อิหยัง
เหยียบปลาดุก อย่าเงียงมัน
<laughs>
นี่นี่
จะว่ามันเต้นมาหนีบ่กล้าจับจับบ่เป็น ย้านสิได้ยากอีก มันหลายอยู่เด้พุ่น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 มันดิ้นขึ้นทั้งโคกแล้วพุ่น
เก็บเอาทั้งโคก
ก็ยังว่าบ่กล้าจับปลาดุกย้านได้ยากมันสิปักมือ สิบ่ทันได้สาปลา มันสิได้แต่ปลาเข็งน้อยตัวเดียวนี่เมื่ออาดลาดเด้ เนี่ยว่ามันสิมีปลาคอใหญ่พอได้คุบจั่งซี้มีแต่ปลาดุกน้อยจั่งซี้บ่กล้าดอก
ไงก็ที่นี่อยู่ นี่ในขี้ตก
บ่กล้าคันปลาดุกปลาดุกหลายแรงนะแนมเบิ่งมีแต่ปลาดุกนะเดี๋ยวนี้ บ่กล้าจับดอกเดี๋ยวมันสิได้ยากมันสิได้กลับเมือในเดี๋ยวนี้เลยนะมันสิบ่ได้ปลากิน นี่คันแม่นจับเอา สายตาที่เห็นนี่ก็พอได้อูอยู่พุ่นพุ่นพุ่นกระโดดขึ้นพุ่นล่ะ พุ่น สิบ่หม่นตมปานใดดอกตัวหม่นตมก็สิหม่นแหน่ตัวบ่หม่นก็บ่หม่นล่ะพอสิได้อูอยู่ดอก
เพื่อให้เราทำ
สาไปฟังพุ่นนะ
เรียกปลาคอใหญ่
ฮะ
เรียกปลาคอใหญ่
ใส่ปลาคอใหญ่
กำลัง
โอ้เอามาโซ่เอามาโซ่เอามาโซ่ เห็นแล้วเห็นแล้วไปแล้วโอ้ย
ก็เดี๋ยวก็รู้ก็รู้
โอ้ย นี่ละยามันหมุนตมปลาคอใหญ่นี่ละ
ตัวเดียว
ใหญ่เติบเพิ่มมาหันนี่
ตัวเดียวตัวเดียว
พอได้แปะสะอยู่ ท่านสิแปะสะก็ได้แปะสะหน่อยๆกินจักสองสามคนจังสิ กินหลายบ่ได้กินหลายต้องไปซื้ออยู่ตลาดมาเพิ่ม ไปหยังสารอบนี้แล้วจังไปสาฟังพุ่น ได้แน่นอนปลาคอใหญ่
เห็นบ่บุ
ถ้าบ่มีว่าตัวใหญ่กว่านี้เนี่ย แต่ว่าอาจสิมนต้มน่ะก็ได้
มันโต
กระโดดข้ามไปฝั่งนั้น
สวิงมา
นี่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 มาแล้วปลานี่ปลาปลาปลา
สวิงมา
ไทยเห็นตัวเป็นๆเลย
สวิงสวิง
นี่มันมาฮอดปลานี่ยังบ่กล้าจับอยู่เด้อนี่
สวิงมา
เดี๋ยว
โอ้ย
เขาจับแนวใดนี่
อ่าระวัง
บ่จับตรงนั้นสิได้ยากเนาะ
เอากระอันนั้นเอากระตุ้งมาใส่
บ่
ดักอันนี้
ปลาดุกน้อยกำลังซ้ำปักบวชนะซ้ำนี่ ปลาดุกหน้าอย่างดีบ่แม่นปลาดุกเลี้ยง ปลาดุกเลี้ยงยังสิบ่ปักปวดปานใดปวดเท่ากันบ่ปลาดุกหน้ากับปลาดุกกันนี่
เลี้ยงว่าปักเลย
เออปลาดุกเลี้ยงมันบ่ปัก จะว่า ปลาดุกหน้าบ่ไว้ใจมัน นี่มันมาหมอบอยู่แล้วนี่ บอกแล้วผู้สาบ่ได้กินผู้อยู่เทิงโคกสิได้กิน ใส่ม่นเจ้าเงาะ มันมาใส่ยบแถบเท่าเลย แต่ว่าก็บ่กล้าจับ <laughs> ขนาดปลามาอยู่ต่อหน้ายังบ่กล้าจับ นั่น บ่ได้กินดอกคือ แต่ว่าคันบ่แน่คันอดตายอีหลีคันสิอดตายอีหลีไปอยู่กลางป่าก็สิหาวิธีเดี๋ยวนอน มันมาอยู่จั่งซี้ก็สิหาสักไม้จั่งซี้เหลาแหลมๆสักมันลงไปเลยปึ๊บจะไปจีจบ แต่ว่าตอนนี้บ่กล้าจับดอก เพราะว่ามีพ่ออยู่ถ่ายพ่อมาจับซะผู้เพิ่นจับเป็นเดี๋ยวมันสิได้ยากมันสิบ่ได้กินอูปลา นอนถ่ายอยู่นี่เลยเด้อจะข้าว เริ่มน้ำบ่มีแล้วครับเริ่มน้ำบ่มีแล้ว เดี๋ยวสิได้ชมวิธีการจังหวะจับปลา นั่นขนาดผู้จับเป็นยัง
เอามา
ปลาคอบ่นั่น
มาใส่ละ
ปลาคอนั่นเออจับง่ายอยู่ปลาคอเอามาสิจับโซ่ปลาคอนี่ นั่นจับบ่ยากปลาคอกล้าจับ
โอ้ยขึ้นบ่ได้ละบาดนี้คน ขึ้นบ่ได้แล้ว
เดี๋ยวเด้อ เอาเอาใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ถุงมานำ
เอาถุงไปนำบ่เก็บใส่ถุงเลยบ่ บ่เอากระดานมานำเว้ยคือเข้าหาหอยแครงน้ำทรายเลี่ยนนี่ ถึงแม้ว่ามาซื่อๆบ่ได้จับปลาซอยหรือบ่ได้สาปลาซอยก็มีประโยชน์อยู่ครับหาติดตมพอได้เอาคนขึ้น มาผู้เดียวบ่ไหวได้แนวนี่ติดตมอยู่นี่อากลากมื้อแลงผู้ใดจังสิแนะนำหากัน
ด้านใดบ่เดียวนี่ละคือมัน คือข้างนั้นเอาไว้ก่อน
ฮะ
คือข้างนั้นเอาไว้ก่อน
หอยปลาคอได้อยู่ทั้งพุ่น
พอกับมันพอตัว
พวกจับเอียนอยู่นี่คือเขาดีเนาะผู้ใดมาสาน้ำไว้ให้
มาหาโหลด
ได้จับปลาคอใหญ่เขาสิวะ
ท้องที่ใดบ่ล่ะ
ได้อยู่ดอกสองตัวแล้วสามกับตัวนอนอยู่นี่นี่นอนอยู่ใต้ตีนนี่ สามตัวแล้วครับ อืม อย่างหน่อยก็ได้ผู้ละตัวเพื่อผู้ยุ่งเฮือนอีกตัวหนึ่ง สามตัวเนี่ยถ้ามาสองคนกับสองตัว อีกตัวหนึ่งให้ผู้ยุ่งเฮือนจบ ไปเมื่อสั่น
นี่
ได้อยู่ จักตัวนั่น
สอง
สองสี่ ห้า ห้าตัวแล้ว พออูแล้วพออูแล้ว
ไปวิธีใดครับ
เอา
ไปวิธีใดครับ
ปลายังอ่ะ
ปลาดุก
จับยากคือกันบ่ ใส่วิธีเอาสวิงดีนะเอาสวิงมานำเตรียมพร้อม ขนาดผู้เชี่ยวชาญในการผู้เคยจับก็ยังบ่กล้าจับนำภาษาอิหยังผมสิกล้าจับเนาะ ปลาดุกนามันโหดมันบ่คือปลาดุกเลี้ยง
อยู่ในตุ่มนี่มันสิบุ้มเราจะ บ่หน่อยดิ
มันหันมีแต่ปลาดุกอ้อยที่หลาหลายมันปลาคอแม่นเนี่ยมันจกสาวเอาสาวเอา
ถุงมา
เอาโยนไปเลยเด้ แม่นว่ายางไปบ่ได้มันติดตมนำกัน โอ้ ไปแล้วตัวนี้ไปแล้ว
ตกลงมาหั่น อืมขึ้นมาหยัง
ให้มันลงบวงนี่บ่จังมาเอาสวิงมาจกเอาบ่
บวกบนบักเลิกโทษ
<laughs> เดี๋ยว ถอดหมวกก่อน พอดีมีห่มใหม่ เป็นห่มใหม่ ก็เลยได้ห่มพอดีนะถ้ามายามบ่ายนี่แดดเปรี้ยงๆแล้วพี่ทำบ่ายนี่ตอนนี้ช่วงประมาณ สามสี่ โมงเช้าครับพอดีแดดกำลังดี แดดกำลังพอดีแถมมีห่มใหม่อีกนะครับพอเรียนอยู่ดอกกี่ตมก็ได้ คันมายามแดดเปรี้ยงๆนี่หนีแล้วป่านนี้ เห็นขี้ตมเลิกป่านนี้
จังได๋ล่ะสิจับได้
นั่น ขนาดผู้เชี่ยวชาญยัง <laughs> ยังลังเลลังเลเนี่ยการจับปลาดุกออกซ้ำ
อ้าวออกครับ
เอาเอา เอาผู้ละโตกับพ่อดอก ต้องเอาหลาย แมงตับเต่าก็มี บ้านสิมีบักหอยกุ้งจั่งซั้นพอได้ไปเลี้ยง คิดหาเฮ็ดแนว ง่ายง่ายเลี้ยงบักหอยจั่งบ่ได้เกลืออาหาร อาหารก็เกลือน้อยอยู่ดอกอาหารปลากินพืช ปกติ
โอ้ย
ตายหรือเน่า
ตาย
สิตายตั่วน้ำมันข้อนปานนี้เนาะ มันส่ำเป็นน้ำเสีย เอาแมงตับเต่าบ่ไปเลี้ยง
ไปหาจังได๋จังสิได้พอ
หาหยังเกาะ
หาปลา
มันมีแต่ตมเว้ย ว่างหั้นก่อนม่อนสาก็ยังดิ้นยับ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 หลายอยู่
ก็ดีอยู่ก็อยู่นี่
มันตมแล้วบาดนี้ มันเอายากญ้อนปลาดุกนำนี่ละแม่นบ่ ระวังเงี่ยงมัน
ปลาคอบ่ได้ย่าน
เออ คันปลาข่อก็สิลงซอยคุบอยู่ นี่ปลาดุกบ่กล้าคือกัน
ถุงข้าแป๊บบ่ ไปก็บ่ได้ มันไม่ขี้ตมพี่เด้มันหมุนเลย
อืม คันบ่อันนี้ก็เป่งน้ำลงมาให้มันเด้อคันอันเดียวนี่ บ่ต้องกันไหนเนี่ยนี่
ขึ้นห้อง
หามันบ่ตายหาฝนตกมาก็พอได้มันเป็น พ่อพันธุ์ แม่พันธุ์อยู่นี่ ปลาดุกคือหลายแท้แท้ที่สิมีแต่ปลาคอ
เป็นเดือนหนึ่งก็บ่ตายเด้คันคนบ่มาลุยเอาก่อน
บ่ ลุยให้เขาลุยเถอะคันสิลุยยากปานนี้
มาเอาไปทางนี้
แต่ว่าบ่แน่มันแห้งกว่านี้มันอาจสิง่ายกว่านี้ นี่แล้ว ลากงาใหม่แล้วลงมาทับ ค้อนมันนี่ติ ทิ่มลงมา
ครับ
ฮะ
ครับ
ทับขี้ตมใหม่นี่แล้ว เดี๋ยวงาใหม่ตาย ลากลงมา งาหมอกงาใหม่ทิ่มลงมาเขาเอาหยากขึ้นเขากะ แต่เขายังขี้ขลาดเนาะมันเอาหยาก
นี่หู
อืม
จับลงไปกับหมุนไปคือกัน ปลาดุกสำหน้า
โอ้ยก็ยังว่านาสิจับดีๆปลาคอตัวนั้นได้ปลาคอตัวนั้นคุ้มเปิดอาลาดได้เดียวนี่ ผาดแห้งแทนที่สิเอาตัวปลาคอ ยังยังเฮ็ดเป็นเล่นๆปล่อยมันหลุดไปอยู่
มันมีความคิดกับว่าสิซ่าหมด
โอ้
มันเปลี่ยนใจ
ก็ได้ปลาคอตัวนั้นพอเมื่อแล้ว เอาไปฟังนั่นน่ะ
อืม
เป่งน้ำฟังมาฟังนี่ไปเอาปลาคอตัวนั้นน่ะเมื่ออาลาดเลย
ไปล่ะ
ใครกูสิมางมปลาดุกอยู่นี่ตัว
ค่อยเฮ็ดค่อยเล่นไป
มาเลยครับไผอยากได้ปลาคอสิเอาแต่ปลาดุกนี่ก็เมื่อแล้ว พอละเศร้าทาย ซ้ำนี่ผู้เบิ่งก็ฮู้แล้วล่ะว่าสิได้จักตัว เป็นตาบ่ได้หลายดอกเอาซ้ำอูนี่ก็เมื่อแล้วล่ะครับ ก็มาเอาเด้อไผอยากได้ปลาคอครับฝากไปให้อยู่ในฝั่งนั้นนะครับมาเอาเด้อ เดี๋ยวมันสิตายก่อนฝากมาเอาครับ
คนสิมาจอบเอาอยู่
ฮะ
คนสิมาจอบเอาซุมื้ออยู่
เออแล้วแต่จอบเอามันก็หมุนยี่ตุ่มแหละสิทนมาลงเอาทุกมือเนี่ยสิทนมาลงลุยมันทุกมือแน่นี่อยู่บ่เท่านั้นล่ะ